บอกแล้วไอ้ตัวนี้ของดี ผมนะครับติดใจฟอร์มมันตั้งแต่นู่นนะตั้งแต่มันอ่าอะไรว่ามา pre-season แล้ว โอ้โห ผมว่าเลยนี่ตัวดีมาก Garnacho นี่ มันชวนให้นึกถึงแดเนียลเจมส์ บวกกรีนวูด ในแต่วันนี้ก็มีแดเนียลเจมส์ด้วยนะ แต่ว่าไอ้นั่นน่ะแดเนียลเจมส์คนเก่าของผีแดง แต่คนนี้ Garnacho แดเนียลเจมส์คนใหม่ พร้อมกับฟิวชั่นกรีนวูดเข้าไปด้วย กลายเป็นอาริฮันโด Garnacho เนี่ยครับผมบอกแล้วตัวนี้ของดี ของดีจริงๆ ซึ่งเกมนี้นะครับต้องยอมรับว่าเอิมก็ไม่รู้เป็นอะไรนะ จะเตะบอลโลกกันอยู่แล้วนักเตะนัดกันบาดเจ็บ โรนัลโดก็ป่วยซานโชก็ไม่พร้อม แอนโทนีก็เจ็บ แต่จะไปเล่นบอลโลกเออ อ่าไม่เป็นไรวารานก็ เจ็บ แต่ก็จะไปเล่นบอลโลกเหมือนกัน เออ แบบนักเตะกู เห็นคนภาคบอกใส่ชื่อได้เก้าชื่อใช่ไหมใส่มาแปดชื่อครับ ใส่ผู้รักษาประตูมาสองคน โอ้โห แบบชนิดที่มันไม่มีตัวเปลี่ยนเลยเหรอพวกแบบ โอ้โหนอทีมกู อ่ะ ไม่เป็นไร เกมนี้นะครับ ก็ถือว่าเปิดมาได้อย่างหวือหวานะ และแมนยูนี่ก็แบบ บุกแบบ บุก แต่ไม่ได้ประตู มันต้องสวนกลับ อาศัยความผิดพลาดของคู่แข่งถึงได้ประตู ใช่ครับ เกมนี้มันชวนให้นึกถึงเกมสเปอร์เลยนะแบบช่วงช่วง เกมสเปอร์เนี่ยจะเป็นแบบคล้ายๆอย่างเงี้ยก็คืออ่าโดน ก็คือกดสเปอร์ครึ่งครึ่งแรกนะแมนยูก็จะเป็นประมาณเนี้ยก่อนก่อนที่จะนำเขาอะก็จะเป็นแบบสเปอร์เลยก็คือแบบบุก ก็ไม่ได้ แต่สวนกลับเสือกได้เอออะไรประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้น ทีมทีมมันก็ไม่รู้เป็นไรเล่นแบบเหมือนเกมเวสต์แฮมเลยก็คือแบบปล่อยให้คู่แข่งครองบอลมาบุกอาศัยจังหวะสวนกลับเอา อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เกมนี้นะครับ คนที่อยากจะชมเลยคนแรกก็คืออีลิกเซนนะครับ จัดว่าเป็นผมให้เป็น Man of the Match เลยนะครับสำหรับอีลิกเซนนะ ส่วนคาเซมิโร่เกมนี้ค่อนข้างที่จะหายครับบูโน่นี่ ถ้าไม่เกิดถ้าเกิดไม่นับจังหวะผิดพลาดของพี่แกนะนับนับว่าพี่แกเป็นคนที่มุ่งมั่นคนหนึ่งนะครับ แต่เออมีจังหวะผิดพลาดของเขาที่เป็นเล่นยากนะครับก็สู่การเสียประตูนะครับ แต่ก็อ่าไม่เป็นไร หลังจากนี้นะครับก็คือว่า พอได้นำหนึ่งศูนย์เสร็จปุ๊บแมนยูก็แบบโอ้โหปล่อยให้ไอ้ฟูแล่มมันบุกใส่คอบอลมากกว่าบุกใส่เลยโอ้ยนะ ผมก็ เฮ้ย จนกระทั่งอันนึงนี่ที่ผมโมโหมากเลยก็คือว่า อันนี้ผมไม่ค่อยผมอารมณ์เสียมากเลยก็คือว่า เฮ้ย เอาอีลังกาออก ไม่ว่าเพราะว่าอีลังกาก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้น แล้วก็ใส่ อ่าใครวะ แม็กโทมิเน่เข้ามาเทนฮากเอาอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้วก็คือนาทีมันเพิ่งเท่าไหร่นาทีที่หกสิบห้า นี่อีริกเทนฮากนะครับแต่พอมองดีๆอันนี้มูรินโญ่หรือเปล่าวะแบบนำหนึ่งศูนย์แล้วเน้นเกมรับอย่างนี้นะเอาอีลังกาออกเอาแม็กโทมิเน่มาคือกะจะไม่เอาแล้วใช่ไหมผมไม่เข้าใจ นะครับ แล้วก็โดนจริงๆด้วยครับแบบบรูโน่ทำผิดพลาดแล้วก็สวนกลับมานะครับก็ก็ตอนนั้นทีมมันก็เติมสูงด้วยไงก็ลงไม่ทันนะครับไอ้เดวิลเลียมจัดจ้านกว่านะแล้วก็เดนนี่เจอสอดมายิงทีมเก่ามันมักจะมีลางไว้มันมักจะมีลางที่ยิงทีมเก่าได้ตลอดเลย บ่อยแล้วนะไอ้ประเภทอย่างเงี้ยยิงทีมเก่าเนี่ยอ่ะไม่เป็นไร หนึ่งหนึ่งนะครับผมคิดว่า สารภาพนะสารภาพ สารภาพว่าผมคิดว่าแมนยูจะกลับมาได้กลับมาชนะได้จริงๆและผมก็ยังมั่นใจจนกระทั่งนาทีที่มันทดอะ แล้วก็เปลี่ยนเอา Garnacho ออกมาแทนมัสซิยาวนะครับมัสซิยาวเกมนี้ก็ดูเหมือนกับว่า ก็ก็ดูมีประโยชน์นะแต่หลังๆรู้สึกว่าเกมรู้สึกหายไปจากเกมอะอ่ะเอา Garnacho ลงมา ความเร็วจัดมากนี่บอกได้เลยแดเนียลเจมส์บวกกรีนวูดได้ Garnacho นะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ผมชอบมันตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็ยังจะชอบแบบนี้ต่อไปและเกมนี้ก็พิสูจน์ได้เลยครับถอดเสื้อดีใจโดนเหลืองไปนะไม่รู้โดนเหลืองหรือเปล่าจำไม่ได้แต่น่าจะโดนนะครับอ่ะ ก็ มีความสุขก่อนไปเบรกบอลโลกกันนะครับแต่ว่าผมก็เอะจะมันจะนัดกันเจ็บไปไหนวะก่อนบอลโลกนี่แบบโรนัลโดก็ป่วยหรือว่าพี่โดนี่แบบอยากจะไปเล่นบอลโลกครับก็เลยแบบขอไม่มาเด็กแกล้งป่วยนี่เดานะมาหาเดาล้วนๆเลยไม่มีอะไร หรอก ส่วนตัวอื่นนะครับซานโชก็มีปัญหาสภาพจิตใจ เอ่อใครวะแอนโทนีเออเนาะ บอกมาดิตัวจี๊ดๆทั้งนั้น อ่ะแต่วันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ